เปิดโพสต์แรก พลอย อัยดาภรรยากันกันตถาวรพาลูกเข้าวัดทำบุญรับปีเก็บตัวเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวมาพักใหญ่สำหรับพลอย อัยดากันตถาวรภรรยาของพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวร ซึ่งหลังจากที่เกิดกระแสข่าวร้อนในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาและสามีเข้าเรือนจำมาจนถึงเวลานี้ เจ้าตัวก็หายหน้าหายตาไปจากโซเชียลนานนับเดือน ล่าสุดพลอย อัยดาโพสต์ข้อความพร้อมภาพน้องพร้อมและน้องพราวเป็นครั้งแรก โดยพาลูกๆ ไปไหว้พระพร้อมแคปชั่นว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ อีโมจิหัวใจสีแดง ขณะที่แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ สวัสดีปีใหม่พร้อมชื่นชมความน่ารักและบอกคิดถึงน้องพร้อมและน้องพราวกันเป็นจำนวนมาก กันกันตถาวร เกิดวันที่ หก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ชื่อเล่นฟลุก อดีตนักแสดงนายแบบดีเจพิธีกรชาวไทย กันเป็นบุตรของมงคลกับวันเพ็ญกันตถาวร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดานิจจานุเคราะห์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี สองสายศิลป์คำนวณ และระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาการบัญชี เคยเป็นหนุ่มป๊อปดาวอง สถาบันกวดวิชาชื่อดังแห่งหนึ่ง ประจำปี สองพันสาม คู่กับคนึงนิจจักรสมิทธานนท์เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบ เดินแบบ ถ่ายภาพนิ่งและยังมีผลงานโฆษณาและแสดงในมิวสิกวิดีโอ รวมทั้งยังเป็นดีเจของคลื่น อี เอฟ เอ็ม จากนั้นได้ทำสัญญากับสังกัดโพลีพลัส แสดงละครเรื่องแรกของค่ายคือ บ่วงร้ายพ่ายรัก โดยรับบทเป็นเชน ตัวร้าย บทบาทนี้ทำให้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ด สองพันเก้า สาขาดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมประเภทละครโทรทัศน์ กันสมรสกับอัยดากันตถาวร สกุลเดิมศรีมูลตรี หรือพลอยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือกันทีกันตถาวร ชื่อเล่นพร้อมเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ปี และกัญญดากันตถาวร ชื่อเล่นพราวเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ปี กันเป็นที่รู้จักจากการเป็นพิธีกรหลายรายการในช่อง Workpoint ภายใต้สังกัด Workpoint Entertainment โดยเฉพาะรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องกันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่การตลาด ซี เอ็ม โอ ของบริษัท The Icon Group จำกัด โดยเป็นหนึ่งในสามนักแสดงที่ดำรงตำแหน่งในบริษัทนี้ ร่วมกับพีชยา วัฒนามนตรีและยุรนันท์พมรมนตรี แต่ภายหลังจากมีกรณีคดี The Icon Group กันจึงประกาศยุติบทบาทพิธีกรในรายการของ Workpoint ทั้งหมดเป็นการชั่วคราว เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะประกาศยุติสัญญากับ The Icon Group ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระบุว่าทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานของความถูกต้องหลังจากนั้นกันได้ถูกออกหมายจับในวันที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Workpoint จึงออกประกาศยุติสัญญาในการเป็นพิธีกรและศิลปินในสังกัดกับกันก่อนที่เขาจะถูกตำรวจควบคุมตัวในวันเดียวกัน